โรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูล จังหวัดนครศรีธรรมราช ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2538 เดิมชื่อ โรงเรียนศึกษาพิเศษนครศรีธรรมราช ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นโรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูล จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่เลขที่ 147 หมู่ที่ 8 ตำบลหนองหงส์ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีเนื้อที่ประมาณ 25 ไร่ เปิดรับนักเรียนปีการศึกษา 2539 เป็นปีการศึกษาแรก จัดการศึกษาให้กับนักเรียนประเภทบกพร่องทางสติปัญญา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีพื้นที่ให้บริการ 5 จังหวัดได้แก่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง จังหวัดพัทลุง และจังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 374 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 128 คน โดยมีนางสาวเพียงใจหงทองเป็นผู้อำนวยการ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ทักษะงานอาชีพเด่น เน้นบรรยากาศสิ่งแวดล้อม อัตลักษณ์ของผู้เรียน มารยาทงาม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีทักษะการดำรงชีวิตด้วยวิถีพอเพียง จากสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ประเทศไทยก้าวข้ามผ่านวิกฤตการเงินมาหลายครั้ง ทั้งจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทุกคนต้องกลับมาทบทวนถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นณตอนนี้ได้ แนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานไว้ให้กับคนไทยนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูล จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้เห็นความสำคัญของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ในการบริหารจัดการศึกษา และดำเนินงานของโรงเรียน สู่การพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาเพื่อการพัฒนาโรงเรียนอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง และมีศักยภาพ ผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีกระบวนการบริหารจัดการศึกษาที่เอื้อต่อการส่งเสริม สนับสนุน การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้คนครับโมเดล เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา โดยอิงตามหลักการบริหารงานวงจรคุณภาพ หรือ PDCA มีกลยุทธ์ในการดำเนินงานด้วย 6 องค์ประกอบดังนี้ 1. K Knowledge คือการสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติ โดยครูผู้สอนมีหน้าที่หาความรู้ และวิธีถ่ายทอดความรู้ เพื่อส่งต่อองค์ความรู้ให้กับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ 2. O Organization คือการดำเนินงานอย่างเป็นไปตามระบบตามเป้าหมาย และส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. N Network คือเป็นการเชื่อมประสานการทำงานขององค์กรภายนอก ภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการขับเคลื่อนส่งเสริมสนับสนุน เพื่อร่วมกันพัฒนางานให้บรรลุตามเป้าหมาย 4. C Check คือเป็นการติดตามตรวจสอบการทำงาน ประเมินผลการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ได้สะท้อนสิ่งที่ควรปรับปรุง เพื่อให้เกิดการติดตามงานอย่างเป็นระบบ 5. A Action คือกระบวนการปรับปรุงแก้ไขส่วนที่ยังเป็นปัญหา เพื่อพัฒนาต่อยอดการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดการพัฒนาต่อไป 6. B Best Practice คือการปฏิบัติที่ทำให้ประสบความสำเร็จ หรือนำไปสู่ความเป็นเลิศ บรรลุตามวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา มีนโยบายมีแผนปฏิบัติการประจำปี มีการบูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในแผนการปฏิบัติประจำปี ให้เหมาะสมสอดคล้องกับบริบทของนักเรียน โรงเรียนและชุมชน เช่น งานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ งานอาชีพเพื่อการมีงานทำ งานสวนพฤกษศาสตร์ มีการบริหารอาคารสถานที่ และจัดการแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาแก่ครูและบุคลากรในการพัฒนางานนำไปสู่การขยายผลการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น กลุ่ม PLC มืออาชีพ ดำเนินการเปลี่ยนผ่านงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษา ผู้เรียนได้ประกอบอาชีพ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ ประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่เพื่อนนักเรียนและชุมชน และมีการนิเทศติดตามงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการนำของผู้บริหารโรงเรียนซึ่งมีภาวะการเป็นผู้นำด้านปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำสถานศึกษาไปสู่ความสำเร็จอย่างน่าภาคภูมิใจ ด้านครูผู้สอน ได้ร่วมกันจัดทำหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามหลักสูตรของสถานศึกษา โดยมีครูแกนนำเป็นวิทยากรในการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ครูทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ และพัฒนาหลักสูตรจัดทำหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกระดับชั้น มีการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้รู้จักศักยภาพของตนเอง มีกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมเพื่อสังคม และสาธารณประโยชน์ กิจกรรมส่งเสริมงานอาชีพสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ได้ดำเนินการฐานเศรษฐกิจพอเพียงในทุกวันศุกร์เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนได้เรียนรู้ทฤษฎีและลงมือปฏิบัติในพื้นที่จริง นอกจากนี้ครูมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน ครูมีวิธีการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์การพัฒนา3ศาสตร์ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนได้แก่ ศาสตร์ชาวบ้าน นอกจากนี้ ครูมีการพัฒนานวัตกรรมเครื่องหยอดปุ๋ยกึ่งอัตโนมัติ เป็นเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกช่วยทุ่นแรงในการใส่ปุ๋ย ประหยัดเวลา และสัดส่วนการใส่ปุ๋ยมีความคงที่ ศาสตร์สากล ครูพัฒนานวัตกรรมชุดสื่อจำลอง การปลูกผักไฮโดรโปนิก เป็นการใช้แอปพลิเคชันเปิดปิดน้ำ มีรูปแบบวิธีการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์สากล ที่นำเทคโนโลยีเข้ามาอำนวยความสะดวกในการบริหารจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน และศาสตร์พระราชา ครูผู้สอนมีการพัฒนาทักษะการเขียนพยัญชนะ ก และช โดยคิดวิธีการสอนซึ่งเน้นกระบวนการ Active Learning แบบจูน ได้แก่ J John การนำนักเรียนและผู้ปกครองให้มีส่วนร่วมในกิจกรรม U Unbiased ให้ความเสมอภาคกับนักเรียนทุกคน N Nice สร้างบรรยากาศที่ดีในชั้นเรียน E Enjoy มีความสุขในการทำงานร่วมกันทำกิจกรรม ประสาทสัมผัสหลายด้านเพื่อพัฒนาผู้เรียน ซึ่งจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบดังกล่าวในข้างต้น และมีการจัดหาสื่อการเรียนรู้มาบูรณาการเพื่อพัฒนาผู้เรียนนั้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามมาตรฐานการเรียนรู้ เกิดการเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ตลอดถึงครูและบุคลากร ได้รับการพัฒนาและเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียน โรงเรียนมีผู้เรียน แกนนำจำนวน 30 คน และผู้เรียนทุกคนได้เรียนรู้และใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน เกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ปฏิบัติตนด้วยความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย มุ่งมั่นในการทำงาน รู้รักสามัคคี ไม่เบียดเบียน รู้จักแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักประมาณตน รู้จักศักยภาพของตน ใช้ชีวิตบนพื้นฐานความเป็นจริง อย่างเป็นเหตุเป็นผล ดำเนินชีวิตโดยใช้สติปัญญา ความรอบรู้ ความรอบคอบ ไม่ประมาท มีคุณธรรม เป็นพื้นฐานของจิตใจ มีวินัยและความรับผิดชอบ ปฏิบัติตน ภูมิใจในความเป็นไทย ดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีศักยภาพและทางเลือกในการดำรงชีวิตและประกอบอาชีพ เพื่อให้พึ่งตนเองได้ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสภาพแวดล้อมบรรยากาศในโรงเรียน ดูแลความสะอาด อาคารเรียน ห้องเรียน แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ใช้ทรัพยากรต่างๆของโรงเรียนอย่างประหยัด รู้คุณค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีบทบาทหน้าที่ในการสนับสนุนให้ความเห็นชอบ แผนปฏิบัติการของสถานศึกษา มีส่วนร่วม วางแผนอนุมัติโครงการต่างๆ และแนะนำการดำเนินงานของสถานศึกษาทุกครั้ง ผ่านการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมสถานศึกษาในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ด้านอาคารสถานที่มีการพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมในบริเวณโรงเรียนให้สะอาดร่มรื่น ปลอดภัย และเอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ทำให้ชุมชนหน่วยงานอื่นๆ ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน จัดฐานการเรียนรู้ซึ่งมีความหลากหลาย สอดคล้องกับบริบทและภูมิสังคมของสถานศึกษาเพียงพอกับจำนวนผู้เรียน มีแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาชัดเจน สามารถใช้ประโยชน์ด้านการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติเพื่อให้เกิดทักษะได้ตลอดเวลา โดยมีผู้เรียนแกนนำเป็นวิทยากรประจำทุกฐาน สามารถนำเสนอ อธิบาย แนะนำได้ทุกขั้นตอนประกอบด้วย แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กระจายความรับผิดชอบกลุ่มงานได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ รับผิดชอบ ฐานการเรียนรู้ผักสวนครัว ฐานการเรียนเห็ดนางฟ้า ฐานการเรียนรู้เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ ฐานการเรียนรู้เลี้ยงไก่ไข่ ฐานการเรียนรู้การปลูกกาแฟ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน รับผิดชอบ ฐานเรียนรู้แปลงนาสาธิต ฐานเรียนรู้การเลี้ยงปลาช่อนในบ่อซีเมนต์ ฐานการเรียนรู้ Zero Waste School ฐานเรียนรู้หอนอนพอเพียง กลุ่มบริหารบุคคลรับผิดชอบ ฐานเรียนรู้ผลิตภัณฑ์จากผ้าขนหนูเหลือใช้ กลุ่มบริหารงานทั่วไป รับผิดชอบฐานการเรียนรู้น้ำหมัก EM ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักชีวภาพ ฐานการเรียนรู้ปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ และกลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผน รับผิดชอบ ฐานการเรียนรู้น้ำยาล้างจานอเนกประสงค์ นอกจากนี้มีแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านทักษะวิชาการได้แก่ 1. ฐานการเรียนรู้ห้องสมุด 2. ฐานการเรียนรู้ห้องสื่อ 3. ฐานการเรียนรู้ห้องคอมพิวเตอร์ 4. ฐานการเรียนรู้ห้องอาเซียน 5. ฐานการเรียนรู้ห้องเศรษฐกิจพอเพียง 6. ฐานการเรียนรู้ห้องโสตทัศนูปกรณ์ 7. ฐานการเรียนรู้ห้องลูกเสือ 8. ฐานการเรียนรู้ห้องแนะแนว แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านทักษะการดำรงชีวิต ฐานการเรียนรู้การดำรงชีวิตที่หอนอน ฐานการเรียนรู้สนามเด็กเล่น ฐานการเรียนรู้สนามกีฬา ฐานการเรียนรู้สนามเปตอง ฐานการเรียนรู้ห้องขากรรม ฐานการเรียนรู้ร้านกาแฟ Coffee by ปัญญา แหล่งเรียนรู้ดังกล่าวในข้างต้น ร่วมกับกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู จึงเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเสริมสร้าง และปลูกฝังผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ผ่านเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานภายนอก มีการวางแผนสร้างเครือข่าย การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการรับสถานศึกษาอื่นเพื่อเข้ามาศึกษาดูงานได้แก่ โรงเรียนสำหรับคนพิการทางด้านร่างกาย และเคลื่อนไหวของจังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนบ้านหนองคล้า โรงเรียนบ้านคลองขุด จัดทำบันทึกข้อตกลง ร่วมมือ MOU โรงเรียนคู่พัฒนาในชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถสร้างเครือข่าย คือ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านควนมีชัย โดยการทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือ MOU กับหน่วยงานในชุมชน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาฐานการเรียนรู้ในโรงเรียน และเป็นแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ความสำเร็จจากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ในการพัฒนาการศึกษาไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารสถานศึกษา ครู ผู้เรียนทุกคน และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้ดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเสมอมา พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านอย่างเต็มภาคภูมิ จากการจัดกิจกรรมของโรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูล จังหวัดนครศรีธรรมราชที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และบริหารการจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง 2558 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศ รางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด ประเภท สถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาพิเศษ ด้านบริหารจัดการ ระดับชาติ ปีการศึกษา 2563 และรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ดรองชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ สถานศึกษายอดเยี่ยมประเภท โรงเรียนการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ด้านวิชาการ ประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว รางวัลยอดเยี่ยม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภท โรงเรียนเฉพาะความพิการ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย เกียรติบัตรดีเด่น โรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูล จังหวัดนครศรีธรรมราช มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้โรงเรียนให้เป็นโรงเรียนสมบูรณ์แบบ พร้อมขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเป็นบุคคลที่ดี และเป็นสังคมที่ดี ทุกคนมีภูมิคุ้มกันในตัว สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ให้ความรอบรู้ เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ สอนให้รู้จักประหยัด สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
รอยทางที่พอสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้ แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี